วัสดีครับท่านทั้งหลายผู้ที่ต้องการ มุ่งความปรารถนาไป หาความสุขที่ ปลอดภัยอย่างยั่งยืนทั้งหลาย นี่คือเสียงแห่งความสุข โดย สุขเกษมGoodTalkครับ บาปที่ เราทำหรือบุญที่เราทำนั้น มันก็จะไหลไปกองอยู่ที่อายตนะ อายตนะก็คือเครื่องต่อเนี่ยเครื่องต่อ หรือทวารหรือช่องที่จะต่อที่เกิดผัสสะ <coughs> ทั้งหลาย เมื่อ เราได้กระทำมาแล้วมันก็จะไปไหลไปอยู่ตรงนั้นเช่นมีตา ฝ้าตาฟาง ตาใสอย่างนี้เป็นต้น มีหู มันมีความเสื่อมไปธรรมดาก็มีหูได้ยินดีไม่ได้ยินดี มีกรรมชรูปที่ออกมาทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยการรับรู้รส ต่างๆหรือการได้รับ เสื้อผ้าสิ่งแวดล้อมอะไรต่างๆเนี่ยรวมอยู่ในอายตนะที่เราจะรับรู้ในอายตนะนี้เพราะงั้นบุญบาปที่คนทำเนี่ยมีความแตกต่างกันบางคนแม้แต่ว่ารวมไปถึงอายตนะที่มีอยู่ ในกายก็คือรูปกับนามเนี่ยรูปกับนามมีจึงเป็นปัจจัยให้อายตนะมี มันก็รวมอยู่ในเรียกว่าขันธ์ห้านี่เองเพราะงั้นบุญบาปที่เราทำในก็อยู่ขันธ์ห้าบางคนก็มีความจำดีบางคนก็จำไม่ดีบางคนก็มี <coughs> รูปร่างหน้าตาดีมาแต่ผิวพรรณ อีหมดเลยหมดแต่ฐานะไม่ดีบางคนนะผิวพรรณไม่ดีนะแต่เกิดมาอยู่ในตระกูลดีอย่างเงี้ย ก็นึกเอาแล้วกันว่าเนี่ยกรรมมันมาอย่างนี้นั่นการเข้าใจเรื่องกรรมเนี่ยมันยากยิ่งกว่าคณิตศาสตร์ยากยิ่งกว่าวิทยาศาสตร์ยากยิ่งกว่าเรียนทางหมอทางอะไรที่เขาว่ายากๆอ่ะหรือเขาเก่งในโลกอ่ะไอน์สไตน์เอง <coughs> ก็จะไม่เข้าใจเรื่องกฎแห่งกรรมอ่ะพูดง่ายๆเพราะงั้นมันเป็นเรื่องที่เข้าใจยาก ถ้าใครไม่ได้สนใจเรื่องกฎแห่งกรรมอ่ะมันก็เป็นเรื่องปกติเพราะเป็นเรื่องยากมากที่จะเข้าใจเรื่องกฎแห่งกรรมเรื่องพวกนี้นะมันถ้าฟังธรรมบ่อยๆพิจารณาบ่อยๆไม่ใช่ฟังธรรมไม่พิจารณาบ่อยๆอย่างเดียวนะ มันต้องทำสมาธิร่วมหนึ่งใช้ปัญญามันจะเกิดได้เพราะงั้น แน่ใจแล้วล่ะว่าธรรมะของพวกนี้ไม่ง่ายเลยที่จะเข้าใจโอเคเมื่อรู้อย่างนี้ก็บอกว่าบาปที่ทำก็ไปอยู่ในอายตนะอันนี้บอกให้ไว้เพื่อพิจารณาว่าเดี๋ยวท่านก็จะเห็นเป็นจริงเวลาที่ท่านใส่ใจนะ อีกข้อหนึ่งก็คือเรื่องยินดี ยินดีเนี่ยก็มีผลนะเวลาที่คุณยินดีต่อ สิ่งที่ไม่ควรยินดีเช่นไปยินดีกับคนไม่ดีเข้าเนี่ยคุณจะรู้ได้ไงว่าคนนั้นเป็นคนดี คนนี้เป็นคนไม่ดีต่อเมื่อคุณอยู่ด้วยนะถึงจะรู้บางทีคุณไม่รู้แค่ข่าวสารทางต่างๆนานาที่เขาเล่าให้ฟังแล้วก็เชื่อกันง่ายเหลือเกินพอเชื่อง่ายปั๊บเนี่ย โอ้โหมันส่งผลให้เรายินดีไปในทางที่เราไปตัดสิน ตรงนี้แหละที่เราอยากจะแนะนำให้ท่านมาพิจารณาเรื่องจิตในใจของท่านดีกว่า ให้มาศึกษาเรื่อง5กุญแจมหัศจรรย์ที่ผมแนะนำเนี่ยมาเรียนเถอะมันก็จะอยู่ในนี้ได้ก็มีคนมาสอบถามก็เยอะผมก็ดีใจนะแต่ถ้าจะเปิด สอนเนี่ย มันก็ยังไม่พร้อมอ่ะพร้อมก็คือว่า สถานที่ที่จะสอนมันก็ไม่มีแน่แต่ว่าเราก็ inbox กันมาถามนี่ก็ได้ นะส่วนที่โปรแกรมที่เราจะมีให้กับมีโปรแกรมหลักสูตรดีท็อกซ์ จิตใจเนี่ยเราก็มีอยู่แต่อันนี้ต้องอาศัยรูปแล้วก็ คือเราจะเปิดเพลงแล้วก็เราจะพูด ให้ฟังให้เพื่อจะดีท็อกซ์จิตใต้สำนึกของท่านนะอันนี้เราก็มี อีกข้อหนึ่ง เรื่องบาปเนี่ยอีกเรื่องนึงกันคืออย่าไปดูถูกนะว่าบาปเนี่ยมันมี เป็นอะไรที่เล็กน้อยนะ นิดนิดหน่อยๆไม่เป็นไรหรอกบาปแค่นี้รับได้อย่านะอย่าเด็ดขาด เมื่อเรารู้ว่าเราเนี่ยเคยทำบาปมาก่อนแล้วเนี่ย โอ้โห ตอนนี้รู้แล้วนะไม่ต้องไปเสียใจมัน ให้ดีใจกับสิ่งที่เรารู้ธรรมะของพระพุทธองค์แล้วมุ่งทำความดีไปดีกว่าแต่ให้ดีมุ่งนิพพานเถอะแต่ไอ้บาปที่จะมาตอนไหนนะ ช่างเถอะแต่เมื่อใดที่ท่านนิพพานได้เมื่อไหร่นะนั่นนะท่านปลอดภัยละนะ อีกข้อหนึ่งเวลาที่ท่านตักเตือนลูกหลานเพื่อนฝูงหรือใครก็ตามที่ท่านรักไม่ได้มันไม่ดี ด้วยวาจานะสิ่งหนึ่งสำคัญคือว่าท่านต้อง ทำตัวไปเลยอะทำสงบเสงี่ยมเจียมตัวไปเลย ให้เขาเห็นอะให้เขาเกิดความ สะเทือนสะท้านกับพฤติกรรมของเราว่าเรามุ่งนิพพานแล้วเราสอนเขาไปในทางนี้แกไม่เอาก็ช่างแกนะก็ต้องตัดไงให้รักแค่ไหนก็ต้องตัดรักเพราะว่า ให้รักตัวเองไว้ก่อนรักตัวเองไว้ก่อนเอาตัวเองให้ปลอดภัยไว้ก่อนจะช่วยคนอื่นได้ดีนะ อีกข้อหนึ่งข้อสุดท้ายนะ บทธรรมของพระพุทธองค์เนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นบทธรรม บทใดบทหนึ่งรู้ธรรมะบทเดียวเนี่ยก็บรรลุธรรมได้ซึ่งมีเยอะนะถ้าใครศึกษาทางประวัติของพระพุทธเจ้าในพระไตรปิฎกก็จะรู้เลยว่าบางครั้งบางคนเนี่ยแม้แต่บางทีเนี่ยพี่ชายบรรลุธรรมแล้วไปสอนน้องชายนี่ก็ไม่บรรลุธรรมนะเพราะพุทธเจ้าแนะนำบางสิ่งบางอย่างให้ก็บรรลุธรรมได้ไอ้เรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่ว่า ขึ้นอยู่กับตัวเราเองเนี่ยมีความตั้งใจใส่ใจเท่าไหร่ มันถึงบอกว่าบางทีมันมีกรรมด้วยเข้ามาตัดรอนเราแทนที่เราจะเข้าใจเรื่องกรรมได้ละเอียดละออก็ไม่เข้าใจเพราะว่าอะไรเพราะว่าเรารู้เท่าที่เรารู้นี่ไงแต่ไอ้สิ่งที่เราไม่รู้เนี่ย ว่าเราไม่รู้อะไรเนี่ยมันมีเยอะเพราะงั้นอย่าไปประมาทความรู้คนอื่นเขาเข้าอ่ะ ขอฉันจำได้ฉันเก่งฝ่าอะไรเนี่ยนะโอ้โหไม่ต้องไปดูหมิ่นดูถูกหรอกเดี๋ยวเวลาผลกรรมมันมารับก็เป็นเหมือนเขานั่นเองอย่าไปดูถูกเขานะอ่ะวันนี้ก็จบเท่านี้ถ้าท่านชอบก็กดติดตามหน่อยนะสำหรับสมาชิกของผมที่ติดตาม YouTube มาตอนนี้ก็70กว่าแล้วโอเคโชคดีทุกท่านทุกท่านทำได้มุ่งนิพพานกันนะ